โอ้โห ทะลุ มันแล่นผ่านท่อตัวนี้ครับ ว่า มันบักใหญ่เลย แม่นหยังอยู่ในน้ำ แม่นหยังอยู่ในน้ำครับผม บักใหญ่ตัว บักใหญ่ครับผม โอ้โหย สั่นวอกๆ อยู่ในน้ำนี่ครับ <laughs> เอาเด้อนะนี่ละพ่อ เอาเด้อนะนี่ละแม่ สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้อง ได้เวลาดักหนูแล้ว โอ้ย ทางมันแล่น สร้างป้าครับ เพิ่นบอกมาเบิ่ง มาตะเว็นเลยมื้อนี้ เห็นฮอยแล้ว เห็นขวยแล้ว ใส่บ่วงมาแล้ว สองสามหลัง แดดฮ้อน มื้อนี้มาใส่ตะเว็นจักหน่อยพี่น้อง บ่าย 3 โมง บ่าย 2 เนี่ย ฮอยมันแล่น เพียบ เพียบ พี่น้อง ฮอยแล่น อยู่ในสางก็มีไว้ นี่มันสิแล่นอยู่ฝั่งนี่กับฝั่งทางใน เดี๋ยวสิใส่กับ แล้วก็ใส่บ่วงพร้อม ทุกอย่าง กับเฮามีแต่ขี้ไต้ครับผมมื้อนี้ เหยื่อเก่าๆ เฮาล่ะ ขี้ไต้ ใส่แล้วใส่อีกตัวนี้ล่ะพี่น้องครับ หมายใดบ่ทันได้ใส่ขี้ไต้ เฮากะเอาขี้ไต้มาลองก่อน ยามซ้ำก็จั่งค่อยเอาปูมาซ้ำครับ ขี้ไต้ก็เข้าอยู่เด้พี่น้องครับ มันว่าบ่เข้าเด้ ตามไปด้วยดาวนี่ซองสีฟ้าครับ แล้วก็ตามไปด้วยบ่วง เหลามาใหม่เลยเด้อนี่ พี่น้อง เฮ็ดอีก 20 คัน ว่าหันเฮ็ด 30 หายไปบักหลาย หลงหม่อง เก็บมาบ่หมด ยังเป็นซ้ำหม่องเก่าก็เห็นแต่บ่วงเจ้าของเลยพี่น้อง นี่แหละครับผม โอ้ แดดอยู่อย่างสูง นี่ฮูมันอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิใส่ไปนี่แหละพี่น้อง ใส่บ่วงแกมไปนำ ฝั่งพุ้นก็มีขวย เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับผม ทะลุ มันแล่นผ่านท่อตัวนี้ครับ เป็นท่อพอดีเลยนี่ แล่นออกแล่นเข้า มันลุยน้ำมาเลยตัวนี้พี่น้อง เห็นบ่ ลุยน้ำแล่นลงมานี่ ดักลัดปากท่อไปเลย สวยสวย เน้นใส่บ่วง เพราะว่าบ่มีหม่องวางกับ มันเป็นน้ำ เน้นใส่บ่วงเอาพี่น้อง นี่มีแต่บ่วงกันนี่ โอ้ย งามคักพี่น้องครับ พี้อะ ทางมันอยู่พี้ครับ โอ้ ถ้าเห็น ใส่บ่วงก็จะเบิดแล้ว มันบักใหญ่เลย โอ้ย บ่วงเอามาเกือบ 30 หลัง ใส่เกือบหมดเลยนี่ เน้นแต่บ่วงเลยพี่น้องมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอ้โห จังครับ ใส่บ่วง ใส่กับแค่สี่หลังครับนี่ ใส่ปากฮูสองหลังเลยนี่ มีแต่บ่วง บ่วงหลายครับพี่น้อง นี่ก็แม่น ก็แม่น นั่นก็แม่น เอามา 25 หลัง เหลือสามหลัง สิหาหม่องใส่อีกอยู่นี่ บ่คือหนูใหญ่ หนูคั่วหนูน้อย นี่ ฝั่งนี้ใส่แต่บ่วงหมดเลย ไปครับผม ลุ้นมื้ออื่นเช้า บุ่น บ่วงไปฮอดบุ่น ยาวมาเลย กับแค่สี่หลังหนึ่ง ไปตั้งแต่ขามไปใส่ฝั่งพุ่นซ้ำ เดี๋ยวหาจังใดเดี๋ยวไปใส่กับฝั่งพุ่นอีกพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าครับผม พี่น้อง แล้วพ่อแม่เอ๋ย ได้เวลาฟ้าแจ้ง มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย อันผู้ชายคนนี้ กับมือดำ คูลูคีรีคู่นี้ พาพี่น้อง มาลองเลาะทง <laughs> โอ้ย ก่อนลำ จักแม่นหยังพี่น้อง <laughs> มา แต่เด็กกรูบอกอู้ปลาหลายเลยพี่น้อง อาเนี่ยไม่ นี่ปลาเข็งใส่แหยบเฮา สร้างปลา ปลาท้อเต็มเลยครับผม นี่แหละ ผมเอาอันปลาเข็งนำเพิ่นนี่แหละ ปลาเข็งน้อย อยู่ๆ ก็มีเรื่องราว ให้นอนไม่หลับ ซื่อๆ อยู่ บ่วง บ่พลาด บ่ผ่าน โอ้ มันแล่นฝั่งนี้นำตัวนี้ หมายบักอย่างงามพี่น้อง มาเบิ่งเขาสิได้จักตัวบ่ ชึบ โอ้ย บ่แล่น ถืกกับดักแล้ววะ คือบ่แล่น มันบ่แล่น บ่ถอดเด้อพี่น้อง ใส่ไว้ คือมิดเด้ นั่น บ่แล่นครับ อย่างงามไหม กับดักกับบ่เข้า ไอ้เหี้ย โอ้ย ว่าบ่ถืก โอ้ ขี้ไต้เลยพี่น้อง ถ้าปูนี่ใส่แล้ว เหยื่อปู ฮึ โดนครับผม โดนบ่วงนะจ๊ะ เล็กๆ น้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ จ้า เดี๋ยวเอาให้ดู บ่เข้ากลับกับเข้าบ่วง เสียงหนู เสียงหนูแล่นพี่น้อง หุย ตัวงามตัวนี้ ตัวงาม ตัวงามพี่น้อง หนูน้อยล่ะ แต่ว่าตัวตรงอยู่ครับนี่ ครับผม แจ๋ว ขอจัดการก่อนครับ นี่ต่อ ทางนี้บ่ผ่าน ฮึ ไม่หยังติง ตกใจหมด ได้เขียดเต้นก็ได้ ผ่าน มันผ่านอยู่พี่น้อง ฮึ ไม่หยังอยู่ในน้ำ ไม่หยังอยู่ในน้ำครับผม บักใหญ่ตัว บักใหญ่ครับผม โอ้โหย สั่นวอกๆ อยู่ในน้ำนี่ครับ <laughs> เอาเด้อนะนี่ละพ่อ เอาเด้อนะนี่ละแม่ หนาว สั่นวอกๆ อยู่ในน้ำครับผม บ่วงเขาอยู่ไสคือบ่เห็นบ่วง เพียพี่น้อง <laughs> เพื่ออะไร มันหนาวอ่ะ มา เดี๋ยวหมอจะช่วย เอานี่บ่วง หูย บ่น้อยเลยพี่น้องครับ บักใหญ่เลยพี่น้อง มันต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ หาหางก่อน พู้นนะ พู้นนะ โอ้โห บักใหญ่ครับผม นี่ มันต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ โอ้โห พี่น้อง เปียกน้ำไปซื้อได้นี่ ก็สั่นนี่ ผมนุ่มสลวยสวยเก๋เลยครับนี่ เบิ่ง บ่น้อยเลยครับผม โอ้ คือสิหนาว คือสิหนาวเนาะ บ่เป็นน้อยๆ ครับผมพี่น้องครับ สองจ้า เดี๋ยวขอจัดการก่อน ตัวนี้ใหญ่ กับดักบ่เข้าเลยพี่น้องนี่ อุ้ย หนาม เข้าแต่บ่วงครับ ผมบ่ถอดเด้อครับ ใส่ไว้ ขออภัยครับพี่น้อง อยู่ๆก็มีเรื่องราว ให้นอนไม่หลับ เป็นไงบอกแล้ว ว่าเด็ดครับหมายนี้ เอาออกน้ำจักหน่อย โอ้ยน้ำยังเลิก หมดแลน กลับบ่เข้าอีหลีอะพี่น้อง กลับบ่เข้าเลยครับ เฮ้ย ขี้ไต้ตกน้ำซ้ำ บ่วงใส่ไว้คือเก่า เดี๋ยวมาเฮ็ดใหม่ โอ้ ไปหนีบเอากลับซ้ำ มันบ่แล่นฝั่งนี้เลยตัวนี้ กลับใส่เสมือนหาหลังครับผม บ่ถืกพอตัว กลับบ่เข้าเลย ถ้าเป็นอันนั้นผมว่าสิเข้าอยู่เด้ กะปู ฝั่งนี้ครับผม บัดนี้ โอ้ย มันแล่น มันหลุดหมดเอาโลด เฮ็ดบ่วงไปนำ ยามไปนำพี่น้อง โอ้ย ยาวดอกคลิป เอาหลังนี้คือบ่หลุด เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่นี่ คือบ่ถืกเนาะหลังนี้ ลองเอากะปูมาใส่มันก่อนนะ พี่น้อง เอากะปูมาใส่อีก มันแรงไหม ใส่มันซ้ำอยู่เนี่ย ว่าต้องเข้าละ เออ ผ่านไปหมดเลย หนูใหญ่ตัวนั้น พี่น้อง มันผ่านบ่วงผมไปหมดเลย ใส่ไว้อีก ผ่านบ่วงแบบนี้ มีสิทธิ์โดนครับผม ไป เราไปสรุปผลงานกันพี่น้อง หมดแล้ว แค่นี้แหละ บ่วงเฮาก็ได้ <laughs> มันจะรอดจากเงื้อมมือดำขูลู่ขี้ลี่คู่นี้ไปได้จังใดพี่น้อง มันน้อยๆ เด้อครับนี่ มันกกหางเอาโลด บักแผงเลยเด้อครับ จัดการมัน หนูเมียพร้อมตัวนี้ นี่ลูกมันครับพี่น้อง สองแต้มก็พอ บ่หลายดอกพี่น้องครับผม เดี๋ยวมื้อแลงใส่อีก หากะปูมาใส่ แจ๋ว ยาวอาดลาด ถ้าบ่เปียกน้ำ ขนนุ่มสลวยสวยเก๋อย่างคักเลยล่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเลยกะ เข้ามาให้กำลังใจด้วยครับผม ฝากกดติดตามในเด้อ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆ คนอีสานบ้านเฮา เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คือเก่า ลุยหมายใดก็ติดตามกันเบิ่ง แต่ว่าสิมาหมายนี้อยู่